สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรรักษาสุขภาพนะครับ ออกไปที่ชุมชนนะครับ อย่าลืมสวมแมสให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เนื่องจากคุณครูนะครับอยู่ในที่ที่เป็นส่วนตัวนะครับ คุณครูก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ในขณะพูดนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ นักเรียนอาจจะ ได้ยินไม่ชัดเจนนะครับ คุณครูก็เลยถอดออกนะครับ เพราะว่าคุณครูอยู่ในห้องส่วนตัวของคุณครูนะครับ อ้าว เรามา เข้าเนื้อหากันเลยนะครับ มาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรื่อง การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต เอา อะไรหัวเราะทำไมนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับอ่า ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับต้องใช้นะในการเรียนออนไลน์นี้นักเรียนก็ต้องใช้ ไลน์ ใช่ไหมครับ ในการติดต่อสื่อสารทั้งคุณครูด้วย แล้วก็อาจจะติดต่อกับเพื่อนด้วยนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านโปรแกรมแชทนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ โปรแกรมสนทนาหรือโปรแกรมแชทนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ เราควร ตรวจสอบชื่อผู้รับให้ถูกต้องนะครับ เช่น เราจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่ เราต้องดูให้ดีก่อนนะครับ มีหลายคนที่เกิด ความผิดพลาด จะส่งคลิปตลกตลกนะครับ ไปให้เพื่อนนะครับ แต่กลับไปโดน ส่งไม่ได้ดูให้ดีนะครับ ส่งไป ของคุณครูหรือส่งไปในกลุ่มเรียนหรือในกลุ่มของผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ถูกต้องไม่ถูกกาลเทศะนะครับ บางทีเรื่องที่เราส่งไปถ้าเราคุยกับเพื่อนเราส่งให้เพื่อนก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าเราส่งไปให้ผู้ใหญ่อาจจะเกิดความไม่เหมาะสมนะครับ มิฉะนั้นนะครับ เราต้องตรวจสอบชื่อผู้รับให้ถูกต้องนะครับ อ่า แล้วก็ ใช้คำที่สุภาพในการติดต่อสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในนักเรียนก็ก็ศึกษาดูบริบทนะครับว่า คนที่เราสื่อสารด้วยเป็นยังไงนะครับ เช่นกับเพื่อนก็ใช้คำปกตินะครับ แต่ไม่ควรใช้คำหยาบ นะครับ ติดต่อกับญาติผู้ใหญ่ก็ควรใช้คำหญิงยังไงนะครับ ในวิชาภาษาไทยนักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะครับ ติดต่อกับครู ควรทักทายยังไงนะครับ อาจจะมีคำทักทายในหมู่เพื่อนอะไรก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่แต่ไม่ควรใช้คำที่ไม่สุภาพ นะครับ ส่วนในการติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่นะครับก็ควรจะใช้คำที่สุภาพและเป็นมาตรฐานสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณยายนะครับเป็นคำทักทายนะครับ เบื้องต้นของคนไทยนะภาษาไทยเราใช้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองนะครับใช้ข้อความที่สั้นกระชับได้ใจความนะครับ อ่าเช่นในตัวอย่างเจอกันสักเก้าโมงนะอ่าเห็นไหมครับสั้นๆได้ใจความ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะไปเซ็นทรัล เราควรอ่าแต่งอาบน้ำแปดโมงเช้าแต่งตัวให้เสร็จภายในแปดโมงครึ่งแล้วไปถึงเก้าโมงนะครับซึ่งเนื้อหาในข้อความมันก็คืออันเดียวกันก็คือเราต้องไปเจอกันเก้าโมงนะครับงั้นใช้คำที่กระชับโดยเฉพาะ อ่าในไลน์ส่วนตัวอาจจะไม่มีผลกระทบมากอ่าเราจะเห็นในไลน์ที่เป็นไลน์ไลน์กลุ่มนะครับไลน์กลุ่มใหญ่ไลน์อะไรอย่างนี้นะครับเราต้องใช้คำที่กระชับสั้นและได้ใจความนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลนะครับเช่น นักเรียนจะเห็นบ่อยๆสยอง หูฟังฆ่าคนตายนักเรียนโรงเรียนดังใส่หูฟังนอนกระแสไฟฟ้า กระแสไฟกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้ารั่วช็อตดับอนาถนะครับนักเรียนต้อง ดูก่อนว่าที่มาของข่าวเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะแชร์นะครับควร รู้ที่ไปที่มาให้ถูกต้องก่อนที่เราจะแชร์นะครับ อ่า ไม่เผยแพร่ภาพหรือข้อความที่ผิดกฎหมายนะครับ ในแชร์ที่เราส่งไปอาจจะเป็นข้อความหรืออะไรที่ผิดกฎหมายก็ไม่ควรส่งต่อนะครับไม่ใช่ไม่ควรสิต้องไม่ส่งต่อเลยนะครับ อ่าต่อไป ไม่ส่งต่อข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นนะครับอ่าเมื่อเราทราบข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นหรือเขาส่งในการใช้งานนะครับ อ่าให้กันสองคนแต่เราไปแชร์ไปให้คนอื่นทราบนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีเช่น ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการแชร์ข่าวข่าวที่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับที่ไม่ดีก็ไม่ควรแชร์นะครับเราควรจะเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีๆนะครับอันไหนไม่ดีไม่ควรสนใจนะครับรู้สึกว่าจะเป็นพระเอกนะ <laughs> เราต้องเป็นพระเอกนะครับในโลกออนไลน์นะครับนะ เราต้องทำแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีนะครับแชร์แต่สิ่งที่ดีๆอันไหนไม่ดีไม่แชร์นะครับเป็นพระเอกจำไว้เป็นพระเอกเป็นนางเอกนะครับเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาจำไว้นะในการอยู่ในโลกออนไลน์ของเรานะครับ ต่อไปไม่พูดคุยหรือนินทาผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็เรื่องสำคัญพอสมควรนะครับ บางทีนะครับอาจจะมีการแคปหน้าจอหรือการแชร์ข้อความของเราให้บุคคลอื่นทราบนะครับ แล้วก็เผยแพร่ไปอย่างที่คุณครูบอกเราต้องเป็นพระเอกนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ บล็อกเกอร์นะครับ บล็อกเกอร์คืออะไร บล็อกเกอร์คือผู้ที่เขียนบล็อกเป็นอาชีพนะครับ เป็นบล็อก อ่า เขาก็จะเขียนเช่นการเขียนข่าว เขียนเรื่อง เขียนความรู้นะครับ ในการเช่นยกตัวอย่างเป็นการบล็อกการทำอาหารของฉันนะครับ ก็จะไปเขียนวิธีการทำอาหารให้อร่อยทำยังไงนะครับ อันนี้ถ้านักเรียนมีความรู้ความสามารถนักเรียนก็สามารถ อ่า สร้างบล็อกเป็นของตัวเองนะครับ เพื่อให้คนติดตามสร้างรายได้ได้อีกนะครับ อ่ะ เรามาดูเรื่องนี้ก็เรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ เรื่องใกล้ตัวบางทีเราอาจจะทำแต่เราอาจจะไม่คิดว่ามันจะผิดนะครับ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำว่าอะไรทำแล้วไม่ถูกต้องนะครับ การถ่ายรูปเพื่อนในโรงเรียนไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย แค่หยอกล้อกันเล่นกันแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรผมไม่มีเจตนาอะไร แต่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผิดกฎหมาย อย่าลืมนะครับ บนโลกออนไลน์ เราเป็นพระเอกครับผม อ่า ต่อไปการคัดลอกผลงานผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตนะครับ สิ่งที่จะเห็นง่ายๆ ใกล้ตัวเราก็คืออะไรครับ การบ้านนั่นเองนะครับ อ่า ไม่ควรนะครับ อาจจะขออนุญาตเพื่อนดูเป็นไกด์ไลน์หน่อยนะ เดี๋ยวเราก็ไปคิดเพิ่มนะครับ เพื่อนก็จะไม่ให้ เพราะว่าเราจะเอาความคิดเพื่อนแล้วเราก็เอาความคิดเราไปต่อยอดนะครับ เพราะฉะนั้นงานเราจะดีกว่าเขานะครับ เขาก็เลยไม่ให้นะครับ มิฉะนั้นคิดเองนะครับ อย่างวิชาของคุณครูคิดเองลูกผิดถูกไม่ได้ว่าขอให้นักเรียนตั้งใจทำแค่นั้นเองนะครับ นะ เห็นไหมครูบอกแล้วว่าเราต้องเป็นพระเอก <laughs> อ่า เผยแพร่ภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาลามกอนาจารในโลกออนไลน์นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือถ่ายตัวเอง <laughs> ถ่ายตัวเองที่เป็นภาพลามกอนาจารภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ ไปลง เมื่อเราไปลงแล้วเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ในโลกออนไลน์ที่มองเห็นเรานะครับ เขาก็อาจจะแชร์ไปเรื่อยๆ ทำให้เราเกิดความเสียหายเองนะครับ หรือว่าแม้แต่ถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์ นักเรียนอาจจะเห็นเห็นไหมครับ ดาราเขาถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์เพื่อที่จะดูเองนี่แหละนะครับ แต่เวลาโทรศัพท์ไปซ่อมนะครับ ช่างซ่อมโทรศัพท์ก็แอบเอาภาพไปเผยแพร่ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ นั้นมีนักเรียนถ้าไม่จำเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมหรือคลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสมไม่ควรถ่ายเก็บไว้เลยนะครับ ไม่ควรเก็บไว้ในความทรงจำที่ดี เพราะว่าเราคือพระเอกครับผม <laughs> อ่าต่อไปการนำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ อันนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งผิดกฎหมายนะครับ ติดคุกนะครับ เช่นข้อมูลบัตร เครดิตบัตร เอ ที เอ็ม ของเพื่อนนะครับ ไม่ควรจดจำนะครับ ไม่ควรเก็บไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อไปเจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องชั้นสูงบ้างนะครับ เป็นของแฮกเกอร์นะครับอ่าก็ก็ไม่ควรเรียนรู้อ่ามันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรแฮกเกอร์กับโปรแกรมเมอร์ก็จะไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับนะ ก็ คนถ้าถ้าใช้ในทางที่ดีเขาก็เรียกโปรแกรมเมอร์ถ้าใช้ในทางที่ผิดเขาก็เรียกแฮกเกอร์นั่นเองนะครับ ความรู้ความสามารถมี นะครับมีใช้ในทางที่ถูกต้องเพราะว่าเราคือ พระเอกครับผม <laughs> อ่าต่อไปเจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ข่มขู่ให้หวาดกลัวนะครับ ขู่จะเอาข้อมูลของเขาไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอาชญากรรมในคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนเอา นักเรียนได้ดูแล้วเห็นไหมครับ นะ ดูแล้วว่ามีอะไรบ้าง จะมีในใบงานนะ อย่าลืมกลับไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ้าว คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนดูอีกเช่นเคยนะครับ การป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ มารยาททั่วไปในการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรนะนักเรียนก็ดู แนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาดูนะครับตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลเฉพาะกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเท่านั้น เช่นเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ ไม่เผยแพร่ข้อมูลตัวเองในเว็บไซต์นะครับ ตั้งรหัสผ่านเข้าสู่ระบบที่ คาดเดายากก็อย่างที่คุณครู นะครับได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ เพื่อป้องกัน เมื่อพบเห็นนะครับก็แจ้งคุณครูนะครับอ้าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มีใบงาน นะครับที่คุณครูให้ในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อหนึ่งนะครับการใช้งานโปรแกรมสนทนาควรคำนึงถึงเรื่องใดมากที่สุดนะครับที่คุณครูเล่าให้ฟังแล้ว ใน ข้างต้นนะครับว่าดูชื่อก่อนนะครับใช้คำที่สุภาพอะไรนะครับก็นำมาเขียนลงนะครับมีกี่ข้อแล้วก็อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่ใกล้ตัวนักเรียนมีอะไรบ้างนะครับก็มี ที่คุณครูได้ เล่าให้ฟังในเมื่อ ในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับ เราต้องเป็นพระเอกเท่านั้นนะครับในโลกออนไลน์นะครับอย่า คิดทำในสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่า ทุกวันนี้ตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับตรวจสอบได้ทุกอย่างเหมือนอ่าที่คุณครูดูข่าวเห็นไหมครับนักเรียนก็สังเกตเห็นข่าวปล้นร้านทองนะครับเห็นเห็นไหมเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ตำรวจเขาก็มีเทคโนโลยีในการทำงานมากมายนะครับไม่เคยเห็น อ่า ใครที่ปล้นร้านทองแล้วได้ใช้เงินเลยนะครับตั้งแต่ครูดูข่าวมาไม่เคยมีเลยนะครับ ไม่เกินหนึ่งวันสองวันสามวันเขาก็จับได้เช่นเดียวกันครับการก่ออาชญากรรมในอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องจับได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเขาก็มีเทคโนโลยีในการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับมิฉะนั้นนักเรียนก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ นะใช้ด้วยความระมัดระวังอย่าลืมนะครับสโลแกนที่คุณครูให้นะครับว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์เราต้องเป็นพระเอกนะครับเป็นนางเอกเป็นนางฟ้าเป็นเทวดานะครับจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าทุกอย่างตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับมีข้อสงสัยสอบถามกันในช่องแชทนะครับหรือว่าคุณครูจะเข้า พูดคุยด้วยกับนักเรียนใน ช่วงวันเวลาตามตารางสอนนะครับมีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้ตลอดเวลานะครับอ่าโอเคครับวันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ